มากะลอกบ่
หมูนี่ก็เกิดเองนี่
แม่น
โอ้ ครับ บ่นี่
แม่น
ว้าว เออว้ายงู อันนี้เงินบาทบ่หรือเงินกีบนี่บ่ตา16 ล้าน
เงินบาทก็ยอมแล้ว
เอานึกว่า16,000นะ
อ๋อ
เห็นนึกว่า16,000 16,320,000 กีบ
ไปปลูกมันก็บ่ไหวแล้ว
<laughs> พักของน้องโมคักแท้นี่ โอ้ คู่เงี้ยนี่
แห้งเด็ดแห้งปงปงบ่ดีเลย
โอเคพี่น้องเปิดภาพมาบัดนี้ บาลีมาอยู่พี่เด้อเฮือน บ่าวมืดบ่ เฮือนบักมืด บ่าวต้า เอ้ยบ่าวต้าบ่บ่าวต้าสาวนุ่มบ่ เฮือน น้องต้าเพิ่นบ่นุ่มพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้มาแวะหาเราเป็นเวลา โดนนานพอสมควรพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งก่อนมาบัดนี้เพิ่นขึ้นโครงห้างโครงสร้าง เรียบร้อยแล้วว่าซั่นเนาะ เจ้า สบายดีเด้อบ่ยาวเด้อ อืม หานี่ <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ โต โอ้ยอันนี้บ่อนบักมืดนะ
อันนี้แล้วมืดนะ
โดย
ไผก็เป็นคนตั้งฉายาให้
น้องมู
น้องโม
เออ ตาย บอกกับบาปลูกหลานเนาะบ่ล่ะ
บ่ได้ดอกบักต้นกล้าว่ะดิ
บ่ล่ะบักมืด
บ่ได้ดอก
เป็นชื่อลิ้นซะ แต่ว่าห้องไปห้องมาติดบ่ายห้องดีได้
บักมืดดิบัด
เอาอีหลีเอาอีหลี มืดเอ้ย
ฮะ
มืด
มืดเลย
กินนมยังอันนี้เจ้า
นมอันอ้ายซื้อให้เด้
ปลาโจ
เบิดแล้วเราซื้อใหม่ตัว
บ่แบบซื้อใหม่นะ
โอ้เราก็เรียกว่ายัง
บ่แบบกิน บ่แบบกินสูตรเก่าอ้ายซื้อให้เด้
สูตรเก่าเลยถึกเลยมาเลยแม่นบ่
โดย
แรกๆบริซื้อมาให้แล้วก็อ๋ออาจำเอา ตัวนั้นน่ะซื้อโตมาเลยบัดนี้
โดยก็ขอบ
เราจะซื้อใหม่แล้วว่ะ
ขอบบุญขอบคุณทางอ้ายลี
โอ้ยโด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 ย
เก่งดีเนาะ
โดย
ก็อันเบิดกองหนึ่งเดือนหนึ่ง เบิดบ่
กล่องหนึ่งฮอดเดือนน่ะ
บ่เนาะ
โดย
ปอฮอดเดือนก็ดีแล้วเฮ้ย
เอาเพราะว่ากินนมแม่นำนี่คิดว่า
กินก็บ่ฮอด
ปอลูกข่อยอาทิตย์เดียวเดี๋ยวนี้
แม่นอันนี้ก็ทิเดือน
กล่องหนึงนะ กล่องใหญ่นะ
เอาแม่น
ปอ
อาทิตย์น้อยๆนี่แหละคันยังสิได้ก็เพื่องนี่ได้บ่ยาวเว้ย
เปลือง
กินเก่งเด้เพิ่นบ่ได้กินนมแม่เพิ่นเด้บ่ได้กินนมแม่เลยได้ลูกข่อย
กิน
ตัวจักเดือนแล้วก็
หาก็2 เดือนกับ7 มื้อมัน
ลูกข่อยถุงหนึ่งน่ะ3มื้อ
2 เดือนกับ7 มื้อ
โดย
อืม อืมพี่น้องเอ้ย <laughs> มาได้ใช้อีกกระดาษ บ่ยาวซุ่มๆไปเห็นแน่ แต่โคมันมาแปลงทางบ้านนาเพกบ่ ผู้อ้ายนั่นก็นั่งทะเลทะเลมานำแหละ
อ๋อแบบนี้เป็นหลาย
โธ่
แฮงเด้งติ
มาแต่ใช้น่ะ
ขึ้นมาแต่ในบ้าน
โอ้สองคันเนาะ
สองคันบ่
สองคัน
เพิ่นไปแปลงหน้าไผน่ะ
จักสองมือเลยเห็นเพิ่นเข้า
เออเอาเดี๋ยวเอาบ่ได้ซื้อน้ำอัดลม
ขอบใจบ่ดีเด้อ
มาฝากสร้างเพิ่นก่อน ให้สร้างเพิ่นกินก่อนไปเอาเด้อ โอ้โหแต่โค้งเมื่อไหร่ดุดไปกว่าทางให้มันเกลี้ยงหน่อยกว่า โอ้ ขึ้นแบบนี้นี่เนาะ โดยสบายดีเด้อ สวัสดีร่ำรวยอยู่ดีมีเฮง อ๋อโชคขึ้นเหลื่อมตาให้บัดนี้ <laughs> บ่นุ่มเด้อ เจ้า หาจอกมาสู่ช่างคนกินแน่
หาจอกมาสู่สร้างกิน
หาจอกก็มากินน้ำนี่แหละ สร้างคนกินนี่นะโดย
โดย
พี่น้องเอ้ย โธ่
ไม่ เอากระตะปู ป้อนบ่
หากเฮ็ดมื้อนี้บ่
แม่น
แม่นแหละ
เริ่มเฮ็ดมื้อนี้แล้ว
อ้าว
เฮ็ดขึ้นมื้อนี้
จักมื้อแล้วนี่อ้าย
ยังเว้าให้บ่ได้เด้อ
บ่
บืน
ยังให้ความหวังบ่ได้ยานฝนตกฝนหยังเลย
ยังให้ความหวังบ่ได้ ว่าเป็นแต่ไล่ความหวังแท้
บ่เพราะว่าช่วงนี้ช่วงฝนเด้
แม่นเนาะ
ฉะนั้นเว้าหามือเป็น10มือเอาแล้วว่าสร้างนี่เป็นจังได
เนาะโดยพี่น้อย ขึ้นโครงห้าง เป็นหลังคามีนะบ่อันนั้นน่ะ
มี
สังกะสีน่ะ
มีนะ
แต่ว่าทางมอต้าหับไปเลยเนาะนี่เนาะ
สาวแววเด้
ทางสเวลโอ
บ้าน้ก็ สาวแวว
โดย พี่น้องเท่าไหร่อันนี้จ้างเพิ่นนี่
15,000
15,000
ต่อจะไม่ตัวได้ต่อจะไม่
โดยสร้างชุดอันนี้บ่
นี่แล้วระวังนี่
บ่
คนละชุดบ่
คนละสุด
ตอนนั้นคือว่าบาวต้าว่าเพิ่นอยากได้เท่าไหร่ก็คือว่าอยากได้20,000บ่
แม่น
คนละคนเนาะ
แต่ 15,000ก็เพิ่นรับเฮ็ดแล้วแต่ มัน
เพิ่น
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเฮ็ดแล้วเลย ทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่เอา มันบ่งามเพิ่น
โอ้ก็มีนั่นแหละ ก็เลยให้ชุมมาช่างมาแต่ใช้ฉัน
สร้างตัวว่าเฮ็ดเรือนน้องเบิ้นเด้
ทางเฮ็ดเฮือนน้องเบิ้ลนี้ทีมเฮ็ดเฮือนน้องเบิ้ลนี้นี่เนาะ
แม่นแต่ ท่อคือว่าท่อ
เฉพาะสร้าง โบกซื่อๆบ่แม่นสร้างขึ้นหลังคา
แม่น ขึ้นหลังคาคือ ท่อเพิ่นแบบ เฮ็ดหลังคา
อืม อืมๆ อันนี้ชุมเราเฮ็ดได้เบิดตินี่ต่างหากบ่
ได้เพิ่นว่าเฮ็ดได้
อืมคันมีเงินจ้างเราก็เนาะได้เบิดเลยนะว่าแล้วก็ เออ
ตัวใดบ่งามติเอาโลดเพิ่นว่า
เออ ตัวใดบ่งาม
ติตอนเฮ็ดได้เพิ่นว่าคำว่าเฮ็ดแล้วแล้วมันแก้ยากเพิ่นว่า
เออก็แม่นความลาวหั้นแหละเนาะ อืมบ่กล้าตีแหล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
อือ ถ้าเพิ่นเมื่อพู้นแหล้วจั่งจ่มนำหลังแม่นเราก็ได้ ตอนเฮ็ดนี่บ่กล้าเว้าแหล้ว
บ่คำเว้าเพิ่นก็เฮ็ดให้อยู่ดอก เขาบ่เว้าดอกเพิ่นเฮ็ดให้
<laughs> เอาบางทีคนเว้าต่อหน้าก็บ่ได้มักใดบางคนแบบ
บ่เพิ่นบอกเอง
บ่งามเด้นี่แก้ให้ข้อยแหน่ บ่มักอีก
เพิ่นบอกเองว่าคันมันบ่น่ะก็ติโลด
อื
ติตอนเฮ็ดเพิ่นว่านี้
ม ยันว่าเว้าเป็นมารยาทซื่อๆ
มันจังว่า นำเพิ่นเลย
<laughs> เอ้ยอ้ายมากินน้ำกันก่อน
ได้ช่างน้ำ
โดย เอาบ่แซวเพิ่นซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย มายุให้เพิ่นให้กันพอแฮงอีกแล้วเนาะ
อยู่เพิ่นติดกันบ่
เนาะ อยู่ดีบ่ว่าดีเออเซิร์ฟ
เอาสร้างน้ำ
ถึงมีบ่เนาะ
สร้างดีๆเด้อ
<laughs> เฮ้ยมาให้ผู้เราลงพี่กว่า <laughs>
ลงแหละเพิ่นเองเพิ่นน่ะ
เออพี่ไอ้นี่ พี่ได้เด้อเอา มากินแน่เสียน้ำใจได้เฮาชื่อมาผากนี่เย็นเย็นเย็นแซ่บๆนี่
ขอบใจขอบใจ
โดย
ขอบใจ
โอ้เสิร์ฟบริการดีอีหลีเนาะเจ้าของบ้านกะ
ยันเสียงาน
อย่าเสียงาน
ลงแล้วบ่ได้ขึ้นนะลง
ยันช่างลงยันช่างมือ
อ
บ่ได้แล้วแล้วบ่แล้วทำแล้ว
ื ม เจ้า
โอ้ได้ตรงนี้ได้เหมือน
เป็นทรงโมเดิร์นคือกันเนาะเฮือนน้องปลาเนาะอันเดียวกันบ่
ลงเดี๋ยว
ทรงเดียวกันเลยพี่น้องทรงเดียว
มันยังเบิดงบบ่หลาย
ๆประหยัดบ่ทรงแบบนี้นะ อื
ประหยัดสุดแล้วประหยัดเอ้า
ม อืม
มาแล้วนี่ย่างมาคือ
บ่าวตามาก่อนบ่าวอันนั้นย่างมานำหลังบาดนี้
ก็สิเครียดในกันได้เติบอยู่นี่
ไปแล้วแม่ย่างไปเอาหน่อยบ่
เบิ่งท่าย่างนี่
นั่นเราเรื่อง
<laughs> ว่าไป
เอาเวียด เครียดในกันนั่นบ่ เครียดให้บ่ต้านะ อ่า
บ่โอ้ย
อ่า
เนาะ ปานว่าสินอนวันนอนคืนเลย
อืม
เว้าอะไรก็ได้
กดได้
อ่า เอาเบานั่นเราว่าเจ้ากินฮอดลูกบ่
บ่ได้ยินสาวต้าว่ามีคนอยากได้ดินไม้
อันนี้มาเบิ่งด้วยหามาพี่มาพี่
เลยว่าให้ทุกคนน่ะถ่ายคลิปน้องป้าท้าว่าเดี๋ยวสิมาเว้าน้ำตาเพิ่นก่อนว่านะ
แม่นเบิดเลยบ่ชุดเบิดเลยบ่นี่
แม่น
มันเฮือนน้องหมูมันสิใหญ่กว่านี้ติเนาะ
แม่น
เอาใหญ่กว่าเด้
ว่าซั่นเนาะห้วยไปก่อนแล้วซั่นว่า
อันนี้เงินบาทบ่หรือเงินกีบนี่บ่ตา
กีบ
16 ล้าน
เงินบาทก็ยอมแล้ว
เอานึกว่า 16,000 นะ
อ๋อ
เห็นนึกว่า 16,000 16,320,000 กีบแม่นเบิดเลยชุดหลังคานี่แม่นบ่
ชุดหลังคาแต่ไปเพิ่มมาอีกกับช่างเพิ่นเว้นนี่
บ่ แบบว่ามันบ่พอ
มันเพื่อนข้างนี้นะมันกว้างไงเนาะโดยสบายดีเด้อ
เจ้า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 
โดย
เอ
กว้างแต่ว่าเฮาก็แก้ไขได้แล้วเนาะมันก็บ่ได้โหดร้ายหยังดอก
คือว่าเป็นได้คือว่าหมองข้างกว้างข้างห้อมบ่ได้ได้เป็นได้
เป็นจังได๋ช่างความคิดของช่างวะ
ตัวได้กว้างตัวได้ห้อมนะ
ตัวนี้กว้างกว้างกว่าข้างหน้า
เพราะว่าคือได้ยินว่าเพิ่นอาจจะแบบว่าจับเพียกนอกเพียกในแหละ
เออคือได้ยินว่าคล้ายๆเหมือนคนท่ายใหญ่ท่ายหยังว่าซั่น
ถามตะนุ่มรถเรื่องไทยใหญ่นะ
คือผู้หญิงท่ายใหญ่ท่ายหยังพุ่นน่ะคือว่านั้นนั่น
ไทยใหญ่ดอกเพิ่นมักนั่น
ได้ยินบ่
นี่เขายังเอาเนาะ
เลือกเลย โอ้ยได้เมีย เมียคอยก็ธรรมดา
โอ้
ไม่มุกไม่ใจเด้อเนาะ
ตาย
เจ้าเมื่อแล้วว่าเจ้านะ
บ่แล้วถามน้องแววตาก่อน
ยังอยู่หุ่นบ่ยังอยู่หุ่นอยู่
เออนั่นแหละเพิ่นทั้งถ่ายคลิปอยู่ว่าบัดชาวต้าว่าเออ
อืม
ไม่เฮือนน้องหมอกน้องโมนี่แหละ
โดย
เพิ่นนี่ก็เลยว่าเออว่าเนาะก็น้องเพิ่นได้เฮือนไว้แน่
เจ้าเจ้าก็ได้แล้วบ่แต่ว่าเฮือนน้องโมมันผัดสิเป็นชาวล้านพุ่นติข่อยเบิ่งนี่
โอ้ยตกตำเลยชาวเนาะ
คำบ่กลัวเนาะ
หลังคาบ่
แม่นปออันนี้ก็16ล้านเลยเหรอ
หกล้าน
ปาโธ่
แบบเดียวกันเลยกับบ่ตูน
เออแม่นแม่นแม่นเออแม่นเลยสำเฮือนน้องปลาแม่นแม่นจำกัน
ห้านเดียวกันอีก
ห้างเดียวกันเลย
ห้านเดียวกันอีก
คือว่าลำไม้มันงามอยู่เนาะ เอ
กับ
อ
มันแพงตัวที่ว่าไม้แปรมันได้เฮาบ่ได้เอาไม้48แม่นบ่คืออันบางหลังเพิ่นบ่ใช้ไม้48ได้ไม้อันตอกสังกะสีมันน่ะนะ
อืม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 
อันนี้เฮาบ่เอาไม้หน้า10
ไม่ใหญ่เลย
ไม้ใหญ่เลย
ปาดเตอพี่น้องเอ้ยมีแต่ทางชุดหลังคานี่ทั้งบอต้ากับน้องแววทั้ง
โดย
ทีมบอต้าซะว่าไงเนาะ
โดย
ครับแล้วยังมีหยังต่ออีกบัดนี้เฮือนบ่นุ่ม
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ท้าตอนนี้ได้
อื
เบิดแล้ว
ม
จ้าจ้า
มีแต่ชุดหลังคาก่อนเนาะ
แม่น
กันแดดกันฝน
บ่โอ้ยตกใจเบิด
ไหวเลยเนาะ
ส่วนแห่ส่วนชายส่วนบล็อกส่วนบานประตอกประตูหยังน้ำนั่นแล้วก็ค่าซุ่มค่าสร้างสิก่อนั่นเนาะแต่ว่านี่
นอนก็ซอดเด้เจ้า
โอ้หลาย
ยังหลาย
ยังหลายเนาะ
ตามแล้วว่านั่นค่าก้อนนั่นเราเอา10,000
เอาบ่บ่
เว้าเองนี่
เอาอีก
บ่อีบ่
ตอนนั้นอยากปีนลงมาเลยล่ะ
เออโอ้ยเนาะ
ใช้ผู้ใดเป็นหัวหน้าทีมใช่
พูดแล้วผู้
ฮะ
เสื้อเขียวผู้
ผู้เสื้อเขียวคุณบ่
สร้างคอน
เออ ได้
เฮ็ดยังไงนะไอ้หนุ่ม เป็นหัวลักหัวเด้
เออป้าโธ่
ง่ายหัวออก
ผู้ตีมวยกันดิ
คันก้อนี่เอาเท่าไรใช่ชุดก้อนี่
บ่บอกเลย
ฮะ
ไปถามเลย
บ่ทันว่า
อันเจ้าเฮ็ดมาแต่เก่าได้ใช่เฮือนน้องเบิ้ลได้ใช่
ว่ารถเป็นหยังเฮ้ย
บ่บอกเลยฮะ
<laughs> เพิ่นยังว่าบ่ได้ยังว่าบ่ได้
ข่อยกระทาอยู่นะเราว่าแล้วยังว่ากันมีแต่ว่าที่ละสเต็ปนี่นะ
ฮะ
ยังนอนคิดอยู่
ยังว่าบ่ได้ว่ะโอ้
โอ้ยอย่าคิดหึงเลยได้เฮ้ยเนาะ
บางทีมีผู้ถามมาได้เนาะ
ชุดยังตอนนี้ก็ยังบ่แล้วเด้
เออ
เอาบ่เคยก็ว่าเคยเฮ็ดมาหลายหลังอยู่
เฮ็ดราคาแล้วก็แล้วจังไห้
ก็ให้กันให้แพงเลยเด้อ
<laughs> เออเอาซั่น
จักเรียกเฮ็ดแล้วบ่ไปเนาะไปกอดเสา
เพิ่นยังว่าบ่ได้
โอ
ว่าข่อยมั้กอันตรงพุงนี้งามแฮะ
โอ้ยบ่ได้ได้นี่นะ
<laughs> โอเค กำลังลุยชุดโครงหลังคาพี่น้องเอ้ย
ยาวแน่น
เฮือนบ่าวต้า
ตอนนั้น
เอ้ยเฮือนมีแต่ว่าเฮือนบ่าวต้าได้เลย เฮือนสาวต้าบ่าวนุ่มเนาะ
ชาวคันจีบ
พี่น้องเอ้ย
ชื่อมาชอ
ร้อยเนาะไม่งาม
ไม่ยังไง
เพิ่นเอิ้นไม้เป ไม้กาสังกะสีมันน่ะ
งามเลยพี่น้องเอ้ยคักๆๆ
3 เมตร เตียงเราบ่อยากกบเลย มันเฮาบ่จำเป็นสิกบก็ได้นะเนาะแต่ว่า
เล็กน้อย
เฮาติด
กบก็ได้นะมันได้ไง
รถไฟฟ้า
<laughs> โอเคมาเบิ่ง ที่ดินดอนตอนหญ้าผลไม้รากไม้น้องโมก่อนเป็นได้ใด หลังจากที่มาปลูกไว้ ตัวนี้สีมือบอต้าได้ตัวนี้ โอเค บอต้าปลูกงามบ่ซั่นตัวนี้ ติดคักอยู่เนาะเราก็ได้ โอ้ ลากขี้พุ่นขี้พุยมาใส่ ตัวนี้แหละแม่น น้องโมปลูกตัวนี้ นี่
คือว่ามีหมากเนาะแต่
ตอนนี้กับน้องโมเราปลูกโอ้ปลูกใหญ่ๆไปเบิดเลยอันนี้เนาะ มักสลี โอ้งาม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  มีบ่หมักแตงตัวน่ะ เออไปเบิ่งข้างหลังไป ตัวนี้ก็แม่นพี่น้องหมักม่วงเนาะ
ยาบ่
บ่
ใช้ยาบ่เนาะ
บ่มีปลอดสารพิษ
ใช้แต่ขี้งัวบ่ แม่ โดย
แม่
เป็นมากแล้วบ่น่ะ
มันก็เริ่มเป็น
เออเอาสบายดีแล้วน้องเด้อ มาเลาะเบิ่งต้นไม้น้องโมก่อน เอ๊ะ เจ้าของเพิ่นบ่ทันได้กินอยู่
เด้หน่อยข้างหลังนี่
ผักบุ้งนี่น้องปลูกบ่นี่
แม่น
อันนี้เด้
บ่มา
น้ำมันดินบ่
โอ้ยเจ้าของเพิ่นบ่ทันได้กินอยู่ช่างเฮ็ด ช่างเป็น
นี่เป็นเพิ่นนะ โอ้ผักนี่ เจ้าบ่บ่ดิ
ต้องกินกับตำมะฮุ่งนี่นะ
ตำบักหุ่งต้มที่มีคักเลยนี่
มา
แม่น
มอกมากรีพงนี่
จะแน่มักบ่ดอกจัน
เด้ยอดทางน่ะเจ้าคือบ่เอา
เอาเหงามันก็
ข้างหลังฮะ
เอามาปลูกก็
<laughs> บักแตงเด้อว่าเด้อ
จากที่นี่มาปลูก
<laughs> ยอดทางหลังทางงาม
ได้แล้ว
โอ้ตาบ่ถึงเนาะ
นี่เจ้า
เออ
โดนด่าครับ
อร่อยกันนี่บ่คุณเลย
ตาบ่ถึงบ่ซะ
บ่ถึงงามๆบ่เอา
ส่ำใด
นี่ก็นองเนาะพวกนอง
แม่นน้องหมดหวานอยู่พุ่นเอาไปหวานก็ได้
บ่ตัว มา
งามงามงาม อันต้นน้ำต้นไม้ชื่อไม้บ่ได้มีตัวตายบ่
บ่มี
เออ ติดเบิดเลยเนาะมักนาว หน่อไม้แล้วปลูกพริก
ไม่ก็ติดเลยเด้
ติดเบิดเลย
ไฟสิมาพัดผักบุ้งไฟแห้ง
เป็นน้ำคนซื้อมานะ โอเค นี่ก็เป็นเฮือนน้องโมพี่น้องเพิ่น ก็ให้มาถ่ายทำ
เอฟซีเม่นมาอยู่นะ
ซ อยน้องโมนี่เด้อว่าซั่นเนาะ เยี่ยมยามเบิ่งแหน่ เสามันสิหักสิเพไปแล้วว่าซั่นเนาะ อันนี้บ่ได้เพิ่มเองอันนี้ <laughs> มันบ่เพง่ายดอก
เอาบ่บ่ง ฉีกกัน
เดี๋ยวมันมีถึกฝนมันมีแต่สิแข็ง
ผัก
เสาดินนี่
เลยมุงเงินแบบพักแล้วถึงได้กินง่ายๆเนาะ
แม่น ผักอีตูเนาะ โอ้มื้อใส่แกงเห็ดแซ่บเด้อนี่ มีคนขายเห็ดอยู่บ่เนาะ
เอาแม่ มีอยู่
ฮะ
นั่นแหละ
เออ แล้วคันมันบ่ค่ำก่อนเนาะบ่ยาวเนาะ ไปแวะเบิ่งเห็ด
หากมันบ่อยากงามนะมันเฒ่าแล้ว
ผักบุ้งบ่
บ่ไปตู่มันดอกเลยเด้
บ่ผักอันนี้ตู้นี่นะ
เพราะว่าให้เขาเจ้าเอาไปปลูกมันก็บ่ไหวแล้ว
<laughs> ผักเอาน้องโมคักแท้นี่ โอ้ คู่เหี้ยนี่
แห้งเด็ดแห้งปงปงบ่ดีเลย
แม่น
แต่ว่าแต่กี้ก็ มักอยู่แต่ยังน้อย
เดี๋ยวนี้
ผัดเพิ่นเอิ้นหยังก็เฮาซอยๆแล้วก็ ทอดน้ำมันบ่ผัดน้ำ
ผัดผักบุ้งไฟแดง
บ่แม่นไฟแดง ขั่วนะ
ขัวผักบุ้ง
เออเนาะเออขั่วผักบุ้งหั่นแหละแม่นแหละ
ไข่บ่ ใส่ไข่น้ำบ่
ขัวละล่า
ขั่วดาล่านี่นะแล้วก็กินกับข้าว ป๊องามอีหลีผักบุ้ง น้องหมู
โอ้ใหญ่ดิ
เนาะมึงนี่เบิ่งให้น้อง
กินบ่ทัน
โอ้
กินบ่ทันนะ
กินบ่ทันเลย
ผักบุ้งพันบ่นี่นะ
พวกจีน
บ่ฮู้แล้วตัวเดียว
บ่งจีนบ่งจีน
บ่
โอ้
เพราะว่าอย่าให้มันปรุงใหม่
บ่ดิ
เออ
อันนี้น้องบ่ได้เหี่ยวใช่ป่ะหมู
บ่ ไปสิบ้า
บ้า จะได้ไม่ตู้
บ่
นี่ต้อง
บ่มี
<laughs> ว่าหยอกนะ
เฮาก็ได้กินอยู่
ว่าหยอกได้ไม่ตู้นะ
เหี่ยวนอกกูแล้ว
ว่าหยอกกันซื่อว่าหยอกกันซื่อ
เราบอกว่าเอามาเอากูยังว่ากูกี่หรอ
เราโยนขอนมาเพลงเนี่ยเนาะ
อ๋อ พักนี้นี่
เพราะมันล่มเนี่ยฮะมันปรุงใหม่อยู่นี่
มันมาน้ำดินเนาะ
แม่น
ของมันบ่นุ่มก็มีบ่หลายของหมู
แม่น
คัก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  พอแล้วน้องเอ้ย
โอ้เบิ่งฮะ อ้าวหูย
มีถุงปะ
บ่มี
บ่ว่า
ใส่หลังรถก่อนก็ได้ดอก
บ่มีถุงเจ้าเออ
มี
แล้วไปคอถุงน้ำแข็งหั่นน่ะนั่นๆถุงแดงๆน้ำขอชื่อบ่นุ่มมากินนี่
โอเค
ชื่อมาให้บ่นุ่มกินนี่ได้ละ
นี่กินตำบักหุ่งนี่คักคือยังไงนี่นะ
บ่คักเลยนี่ผักบุ้งผักอันนี้น้องเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นปรุงใหม่ถ้าเด็ดแล้วมันสิปรุงใหม่
โดย
เพราะตัวนี้มันสิเฒ่าเนาะมันก็กินบ่ได้จักหน่อย
เอาก่อน เอาก่อนเมื่อมันถิ่มไว้อัน เนื้อเทือนนี่
อืม
ไปเลยนี่ไป เอาไว้ทำนี่ก็แตกมันง่ายเนาะหมู
แม่น
แต่กินก็ทำหุ้งคักคือยังวงนี่นะ
ไปมาหุง <laughs> หุงแล้วก็ปลูก
มาหุงมีมาหุงบ่
หุงแล้วก็ปลูก
<laughs> นี่ก็เป็นหม้องอาบน้ำอาบในน้องเพิ่น
ท่านี้มีห้องน้ำเลย
อาบน้ำแล้วก็ไหลลงหั่นเลย
น้ำมันยังน้องบ่นี่โม
แม่น
โอ้มันคือ ต้องคูนดินคืนนี้อีกน้องเลย
เอาไม้บอดี้ซื้อมาให้เด้ตอนนี้
เพราะว่าฉันน่ะมันสิ
บ่บวมน้ำแล้วนี่เนาะ
<coughs> มันสิบวมน้ำผมจะบ่คูนดินขึ้นนี่
หน่อไม้
เปิดประตูแล้ว
มักนาว เอางามพี่น้องเอ้ยมักนาวนี่ โอ้ยยังรบกวนเราอีกอยู่ชาติเจ้าเนาะ
ไปข่อยบ่ได้บอกเราเลย
อ้าวบ่บอกได้ถามหาอยู่กี่นี่ อันนี้หมักกระทัน พี่น้องเอ้ย
มากระทันใหญ่ๆบ่
แม่นหมักกระทันพัน อ้ายเพิ่นให้ซื้อมาให้นี่เด้นี่ ตัวนี้หมักลำไย เนาะ งามงามพี่น้องเอ้ยมะม่วงอีกอยู่ฝั่งนั้นเราปลูก ถือว่าโอเคละ
พอแล้วโมเอ้ย
โอ้พอแล้วเฮ้ย
พอหลายดีงามดี
บ่ฮู้
แล้วว่าในชาที่เขา
ฮะ
หมู
อ๋อ
เดี๋ยว
ยังไม่ทันสุก
น้องก็สิเว้าเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์ชิบอกแบบไหนคอยเปิดคลิปเลยได้นี่
บักหมู อ๋อ <laughs> ใช้ทางเฮ็ดแท้ปันเข้า
ไก่เด้ไก่โต
อ๋อ
มากะหลอกวะ
หมูนี่ก็เกิดเองนี่
แมน
โอ้ ครับ
อืม
เอายัง
ของข่อยก็มีได้สองหมากจะเห็นมาเยือน
อ๋อเออ
เกิดทำไมเกิด
ตัวนี้ก็แม่นบ่นี่
แมน
ว้า ว้ายงู
แมนเลย
เอางูหั่นน่ะ
แมน
เรียกงูสิออกไปจ้ะ
งูป่า
งูนา
ป่า
บ้านเฮาเอิ้นงูนาเลย
โอ้ น้องโมวางกับดักไว้ได้นี่
มันออกบ่ได้เลยฮะตายได้ไหม
ฮะ
ตาย
ได้อยู่มีได้
ข่อยย่านได้บ่กับงูย่านได้
โอ้หลายเฮียงกันเนาะคำชื่อนี่กะพัน20,000
<laughs> โป้กลัวเลย
ถูกปะ
แม่
เฮ็ดหมูกระทะ เฮ็ดชิ้นดาดกินนะโอ้โต้ยโง่เว้ย
พอมื้อวันเกิดลูกข่อยสิมาขอมเลานี่บ่
ได้นะ
ได้คือกัน
ป้อมป้อผมลามไปหุ่นเนาะอันนี้น่ะมาจาก
มาจากดิน
หมักโม
พอเวลาผมไปตักอะมันเป็นดินนองนะพี่น้อง
แม่นอยู่ดอง
มาเปิดแล้วเจออสรพิษ
ใช่ครับใช่
ตอนบ่ระวังบ่มีเมมีหยังมันบ่นี่เนาะ
จักแหละ
ระวังมันต่อได้เฮ้ยเนาะ
เจ้าจะให้ข้อยลืมเด้อ
แม่ยังบ่เคยเห็นบ่งูนี่มันบ่มีพิษ
งูป่านี่ได้
แม่น
บ่มีก็ย้านอยู่
แต่หมกแดงนะผู้อยู่ผู้ไทยนะหมกแดง
อืมบ่รอดครับหรอกมันได้ไงล่ะ
แต่ได้
มีแต่เฮือนน้องโมตอนนี้เพิ่นก็คือ ว่านี่แหละหาก็มีแต่ตั้งเสาซื่อๆแต่ว่าโครงร่างเราใหญ่กว่าเฮือนน้องต้า เติบหนึ่งอยู่
เพิ่นลงมาแล้วเฮ็ดจั่งใด
ใหญ่กว่าประมาณ2ห้องบ่เอ้ยห้องหนึ่งเนาะ
เฮา15ต้นของเพิ่น12เออ
ใหญ่กว่า3ต้น12อันน่ะ
แม่น
เป็นจั่งใดก็นี่ก็เป็นดินดอนตอนหญ้าเราปลูกผลไม้รากไม้บ่ลีก็มาแวะ เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่บ่ลีมาซื้อให้ตอนนั้น ซื้อมาให้เราตอนนั้นก็ ถือโอกาสถ่ายให้ทางอ้ายเพิ่นนำเลย เบิ่งนำเลยบ่ได้มาหลายมื้อหลายวันเนาะตัวนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ที่บ่ลีซื้อมาให้ ต้นมะม่วง ตัวนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ต้นลำไย ตัวนี้งามเนาะ พอดีปลูกขึ้นมาพอดีมันเป็นโฮมอยู่นี่เลย พี่น้องเอ้ย <laughs> คักคักคัก
เอ๊ะวันนี้เด่น
<laughs> โอ้หมักแตงอันนี้บ่นี่นะ เอาเบิดเลยบ่น่ะ ป๊าด น้องเพิ่น น้องยาวเพิ่น มีแต่แค่นั้นได้น้ำหลังรถก่อย มาเอาแล้วก็เมื่อเลยบ่แล้วนี่บ่น่ะ <laughs> โอ้ย เออ ตอนนี้มันบอต้าปลูกเพิ่นหยังก็งามอยู่เนาะ
พอมันติดมาเลย
ตัวนี้ก็งามนี่ นี่น้องโมปลูกตัวนี้
เอาปลูก แต่อันทั้งแม่เพิ่นปลูก
ตัวได้แม่ปลูกตัวนั้นบ่
แม่น
ตู้ปลูกตัวนั้นเนาะ
โดย
ว่าตัวนี้สิติดไว้กลัวให้เบิ่งนี่ มันเป็นช่อขึ้นเลย โอเคโอเค
พอเขาปลูกสองผลมันก็เลยไว้
เจ้าเจ้าเจ้า โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยไปขอบใจหลายๆเด้อน้องเด้อ มาแวะถ่ายให้ พี่ให้น้องเบิ่งเนาะให้อ้ายเพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ก็งามติดเบิดคู่อันอยู่ หมักโมหมักแตงหมักนี่แล้ว ผักหญ้าขาหุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย โอเค ไปโอเคอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามา ให้กำลังใจบ่าวลีเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวลีขอตัวเดินทางลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาให้กำลังใจแวะมาเยี่ยมทางน้องโมแน่ทางบ่าว นุ่มสาวต้าเฮาแน่มื้อนี้เนาะเอาขอบคุญขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยไปก่อนแล้วเด้อพี่น้องเจ้าเจ้า